แม่แบ่งมรดกให้ฉันกับพี่ทัศน์ไปเลย
แม่ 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 แม่
คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับกับผมณัฐณัฐพลครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่กองถ่ายซีรีส์เรื่องเล่าอาจารย์ยอดครับแล้ววันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตอนที่น่าสนใจนั่นก็คือตอนลูกทรพีกับคำพูดที่ว่า
แม่เองป่วยหนัก เองไม่คิดจะกลับไปเยี่ยมแม่เองบ้างหรือไง
กับคำพูดนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของตอนนี้ครับอ่าและตอนนี้นะครับเราอยู่กับนักแสดงนั่นก็คือพี่กบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
แหมฮะเห็นเขาบอกว่าพี่กบนี่เป็นนักแสดงของตอนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ร่วมแสดงด้วยนะครับ
ครับผมฮะเล่นเป็นตัวอะไรครับพี่กบ
เอ่อ ถ้าจะพูดกันตามธรรมชาติก็คือเป็นนักแสดงสมทบนะฮะ
สมทบหมายถึงเดินไปเดินมานะ
เฮ้ย อันนั้นก็เรียกเอ็กต้าแล้ว
อ๋อในตาใช่ไหมครับผม่
<laughs> ใช ครับ นักแสดงสมทบนะครับ ก็คือแบบมีบทมีบทบาท มีบทบาทบางช่วงบางตอนนะครับ
อืม
เพื่อให้สอดคล้องกับ เอ่อเขาเรียกว่าตัวหลักก็คือแบบพระเอกนางเอกอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผมและอย่างในเรื่องนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นชื่อเรื่องว่าตอนลูกทรพีแล้วเมื่อกี้ที่พี่กบพูดได้ฟังไปแล้วอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับใช่
ฮะ
จุดเริ่มต้นแต่ไม่ได้หมายความว่าคำพูดที่ตัวละครตัวหนึ่งที่ชื่อว่าป้ากบ
ครับ
ที่บอกกับตัวพระเอกก็คือน้องโมเดลนั่นนะฮะที่ว่าแสดงเป็นเจ้าทศ
อ่าอ่า ครับ
ว่าแม่เองเจ็บหนักเองไม่คิดจะไปเยี่ยมแม่เองบ้างหรือไงอืมนี่แม่แกน่ะป่วยอาการหนักเหมือนกันนะไม่คิดจะกลับไปเยี่ยมบ้างหรือไง
เอ่อเจ๊ว่าแม่ผมป่วยเหรอ
เอ้าก็ป่วยอะสินี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวบ้างหรือไงนะเฮ้อกลับไปเยี่ยมแกบ้างไม่ได้หมายความว่าทำให้ตัวละครเขารู้สึกผิดหรือว่ากับกับตัวกับใจแต่มันกลับตรงกันข้ามครับ
ครับ อืม
คำพูดเนี้ยครับมันเป็นต้นตอและต้นเรื่องที่มาของคำว่าลูกทรพี
เป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
แต่จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องคอยติดตามใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องฮะสนุกรับรองว่าเรื่องนี้สนุกเรามีหลายรสชาตินะครับแล้วก็มีคติเตือนใจที่ดีซึ่งมันเป็นชีวิตครอบครัวครอบครัวนะครับนะครับซึ่งลูกหลานพ่อแม่สมควรดูกันครับ
เห็นพี่กบแบบนี้แล้วเนี่ยพี่กบมาเล่นทุกตอนเลย
<laughs> ไม่
ใช่ไหมครับ
ไม่ถึงกับทุกตอนนะครับแต่ว่าจะมีบางตอนที่อาจตัวละครตัวนี้ประกบกับป้าสวยจะแสดงคู่กันก็คือพี่นุ้ยศินีหงส์มนพ
อืม ครับผม
นะครับจะมีบางตอนที่ตัวละครสองตัวเนี่ยจะเชื่อมโยงไปอีกตอนต่อไปอะไรนะครับ
อ๋อแสดงว่าแต่ละตอนนี้ก็จะมีเป็นการเชื่อมโยงในตอนต่อไปเรื่อยๆเหมือนเป็นตัวเดินเรื่องเหมือนกันอีกหนึ่งตัว
ไม่ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ทุกตอน
อืมอืม
ไม่ใช่ตัวเชื่อมเรื่องแบบเนื้อเรื่องจะต้องสอดคล้องกันไปทุกตอนไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเออมันเป็นซีรีส์จบในตอน
ครับ
นะครับจบในตอนแต่จะมีบางช่วงบางตอนที่ว่ามันจะมี part ต่อไปในครอบครัวนี้อาจจะมีพี่แล้วมาอีกตอนนึงอาจจะเป็นเรื่องราวของน้องหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของแม่อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวอยากให้พี่กบครับฝากคุณผู้ชมครับให้ติดตามละครเรื่องอ่าซีรีส์อาจารย์ยอดตอนมารผจญครับผม
ครับ ครับก็ผลงานเรื่องเล่าอาจารย์ยอดนะครับที่บริษัทจัดทิงจาของเราได้ดำเนินการถ่ายทำมานะครับตอนนี้ก็หลายตอนแล้วแล้วก็เอ่อ on air ไปแล้วนะครับสามตอนนะครับผลงานของเราก็ขอฝากไว้ด้วยท่านผู้ชมอาจจะเคยฟังแต่เสียงของท่านอาจารย์ยอดนะครับตาม YouTube หรือตามวิทยุหรือตามเทปคาสเซ็ตต่างๆแต่ตอนนี้นะครับเราได้มาเอ่อทำในรูปแบบของละครสั้นนะครับซึ่งจะได้มีความเอ่อชัดเจนของบทนั้นๆเพิ่มขึ้นก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันชมด้วยนะครับเพราะว่าชมแล้วไม่ผิดหวังเราไม่ใช่ละครน้ำเน่าครับเราเป็นละครน้ำดีอีกหนึ่งหนึ่งเขาเรียกกันหนึ่งหนึ่งเรื่อง
ครับ ครับผมก็เหมือนเป็นละครเตือนใจยังไงทำดีได้ดีแน่ๆอยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับถูกครับ
นะครับ ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างของซีรีส์อาจารย์ยอดขอบคุณพี่กบมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ครับยินดีครับผมครับ
ไม่จะจะอะไรครับพี่
เออยังไม่ยังไม่เสร็จเหรอ
อ๋อใกล้เสร็จแล้วครับหิวแล้วครับพี่
อ๋อ โอ้โหช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกพอดีนะครับของกองถ่ายแล้วนะครับเพราะว่า
อือหือ
เราเริ่มถ่ายกันตั้งแต่หกโมงเช้านะครับแล้วก็พอช่วงเที่ยงเราก็จะพักผ่อนกัน
อ๋อ
นะครับ ก็อาจจะมีทั้ง
ได้เวลาแล้วตอนนี้
อาหารคาวอาหารหวานใช่หิวข้าวมาก
อ่านั้นให้อีกอันหนึ่งเลยครับพี่อันเดียวไม่พอให้สองอันเลยครับ
จริงหรือเปล่าโอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากครับจะบอกว่าอร่อยมาก
อ่าต้องจัด
ต้องจัดต้องจัด
อ่าช่วงเวลาอาหารว่างนี้สามารถจัดได้เลย
แล้วก็ราคาบอกตรงๆว่ามันไม่สมกับความอร่อย
อ่าอร่อยเกินราคา
อร่อยเกินราคาจริงๆยอมรับครับฝากไว้ด้วย <laughs> อร่อยจริง
เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวทำ